พี่หมอครับช่วยรับกาวคืนไปทีตอนที่ยี่สิบแปดเพื่อนคนใหม่ ก๊อกก๊อก คุณกันคะ คุณผู้หญิงให้มาเรียนว่าได้เวลาทานอาหารแล้วค่ะ แสนดีรีบยกมือเรียวทั้งสองข้างขึ้นผลักให้คนพี่ที่กำลังฉวยโอกาสจากเรือนร่างของเขาออกด้วยความตกใจ เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู กันชวีต้องยอมผ่าออกจากน้องลุกขึ้นยืนหันหน้าไปมองประตูจิปากอย่างขัดใจที่มีคนมาขัดจังหวะเขาก่อนเอ่ยตอบกลับไป บอกคุณแม่ว่าเดี๋ยวผมกับน้องลงไปครับ ได้ค่ะ กันหันมายิ้มให้น้องที่รีบดึงเสื้อยืดตัวโคงโอเวอร์ไซส์ของตนลงปิดร่างกายขาวเนียนที่เขาเพิ่งได้สัมผัสทั้งยังเงยหน้าอันแดงละเลื่อมองค้อนให้เขา วันนี้รอดตัวไปนะแลบบิก แต่วันหน้าไม่ปล่อยไปหรอกนะ พูดอะไรของพี่ ดูสิหน้าแดงหมดแล้วนั่น เขินเหรอหืม พี่กันน่ะ โอเคพี่ไม่ล้อแล้วปะลงไปทานข้าวกัน เพราะถ้าอยู่นานกว่านี้ พี่ต้องอดใจไม่ไหวจนจับกระต่ายแถวนี้กินแทนข้าวแน่นอน มือหนายื่นไปตรงหน้าน้อง แสนดีเห็นดังนั้นก็วางมือเรียวเล็กของตนลงบนมือหนาทั้งลุกขึ้นยืนเดินตามพี่กันออกจากห้องไป อุ๊ยน้องแสนดีมาได้ยังไงกันเนี่ยพี่คิดถึงจังเลยมาให้พี่กอดให้หายคิดถึงหน่อย ทันทีที่แสนดีและกันเดินลงมาถึงห้องโถงด้านล่างสาวสวยว่าที่คุณหมออย่างพี่พิมพ์ก็พุ่งตัวเข้ามาหาเด็กหนุ่มทั้งคว้าตัวไปกอดอย่างคิดถึงนักหนาเหมือนไม่ได้เจอกันเป็นปี เออผมก็คิดถึงพี่พิมพ์ครับ อุ๊ยน่ารักจริงๆมือเรียวบางยกขึ้นบีบแก้มนุ่มของเจ้ากระต่ายอย่างหมั่นเคี้ยว พิมพ์พอแล้วน้องเจ็บ เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นห้ามน้องสาวที่พุ่งตัวเข้ามาจู่โจมแฟนตัวเล็กของเขา โหพี่กันแค่เนี้ยก็ต้องทำเสียงเข้มให้พิมพ์ด้วยจะห่วงอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เสียงเล็กค้อนให้พี่ชาย แสนดีที่หลุดพ้นจากการจู่โจมของพี่พิมพ์ต้องถอนหายใจเบาๆทั้งยกมือขึ้นลูบแก้มตัวเองให้คลายจากอาการเจ็บที่โดนพี่พิมพ์บีบเมื่อครู่ น้องดีมก็มาด้วยเหรอ แสนดีหมุนในตามองไปตามเสียงพูดของพี่กันก็เจอกับดีมเพื่อนร่วมคณะที่พี่พิมพ์แนะนำให้รู้จักเมื่อหลายวันก่อนยืนส่งยิ้มให้เขากับพี่กัน สวัสดีค่ะพี่กัน สวัสดีแสนดี อะเออสวัสดีดีม นี่เราสองคนรู้จักกันเหรอ กันชวีขมวดคิ้วมองดีมกับแสนดี พิมพ์เป็นคนแนะนำให้ทั้งสองคนรู้จักกันเองค่ะ เพราะเห็นว่าอยู่คณะบริหารเหมือนกัน แต่น่าเสียดายที่ทั้งสองไม่ได้เรียนอยู่คลาสเดียวกัน ไม่งั้นคงฝากดีมให้ไปอยู่แก๊งเดียวกับน้องแสนดีแล้ว พิมพ์ได้โอกาสก็พูดแทรกขึ้น เพื่อคลายความสงสัยให้พี่กัน อย่างนั้นเหรอ กันยกยิ้มให้น้องสาวตัวแสบที่ชอบผูกมิตรให้คนอื่นไปเรื่อย อย่างนั้นล่ะค่ะ ภายในโต๊ะอาหาร ครอบครัวของกันชวีดูจะคึกคักมากกว่าทุกวัน เนื่องจากลูกชายคนโตพาคนสำคัญมาแนะนำ แถมยังเป็นมื้อเที่ยงที่ครอบครัวนี้ได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันในรอบหลายเดือน ชวนให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายอมยิ้มอย่างมีความสุข คุณแม่ได้ยินว่าน้องแสนดีชอบทานไก่ โดยเฉพาะไก่ทอด แม่เลยสั่งให้แม่ครัวจัดไก่ทอดชุดใหญ่ให้ หวังว่าจะถูกใจเรานะ คุณผู้หญิงของบ้านหันไปพูดกับแสนดีด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม กันชวีส่ายหัวให้คนเป็นแม่ ดูเหมือนจะมีคนหลงเจ้ากระต่ายของเขาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอัตรา และดูท่าจะหลงหนักซะด้วย สังเกตได้จากการพูดอย่างอารมณ์ดี เดี๋ยวจับเนื้อเดี๋ยวบีบแก้มเบาๆอย่างหมั่นเคี้ยวนั่น ค่ะ ขอบคุณครับ น่ารักจริงๆค่ะคุณ ใจเย็นๆคุณหญิง ดูสิ เจ้ากระต่ายตกใจหมดแล้ว ประมุขของบ้านส่ายหัวให้กับคนเป็นภรรยา ที่ดูจะตื่นเต้นดีใจ ตั้งแต่ได้พบกับเด็กคนนี้ นั่นสิครับ อีกอย่างคราวหน้า คุณแม่ไม่ต้องจัดเต็มเมนูไก่มาขนาดนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังให้น้องลดอยู่ กินแต่ไก่ทุกวัน จนจะกลายร่างจากกระต่ายไปเป็นไก่อยู่แล้ว แสนดี ชักมือที่กำลังตักไก่ทอด หันกลับมามองพี่กัน ทั้งกระพริบตาปิบๆ เมื่อได้ยินคำพูดทำร้ายจิตใจ ด้วยการบอกว่าจะงดไม่ให้เขากินไก่ มือเล็กละจากจานไก่ไปตักหมูทอดแทน พูดอะไรอย่างนั้นล่ะกัน ถ้าน้องอยากกินก็ให้น้องกิน จะห้ามทำไม เสียงทุ้มทรงภูมิของคุณพ่อเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นเจ้ากระต่ายหันไปตักหมูทอด แต่ตาเนี่ยมองจานไก่ทอดละห้อย กันได้แต่ร้องหืมในลำคอ ดูท่าจะไม่ใช่แค่แม่กับน้องสาวเขาอย่างพิมพ์ที่หลงเจ้ากระต่าย เพราะดูแล้วแม้แต่ประมุขของบ้านอย่างคุณพ่อ ก็ออกแววจะสปอยน้องตั้งแต่ได้เจอกันครั้งแรกซะแล้ว พากันตามใจมากๆ เดี๋ยวเสียเด็กกันพอดี แต่ทว่าคนที่บอกว่าเดี๋ยวเสียเด็ก ดันเป็นฝ่ายยื่นมือไปตักไก่ทอดมาวางบนจานของน้อง ตามใจมากไม่ได้ เดี๋ยวเสียเด็กต้องให้กินอย่างอื่นบ้าง เหลอ ห้ามตามใจ แต่ตักไก่ให้น้อง พี่กันนั่นแหละ ตัวสปอยน้อง พิมพ์กอกตาพูดขึ้น อดหมั่นไส้พี่ชายตัวเองไม่ได้ ทำมาเป็นพูดว่ากำลังงดไม่ให้น้องทานไก่ แต่กลับเป็นคนตักไก่ให้น้องซะงั้น ยังมีหน้ามาพูดว่าห้ามให้คนอื่นตามใจน้อง หยุดเถียงกัน ดูสิ ทั้งน้องแสนดีและน้องดีมเลยพากันนั่งฟังไม่กล้าทานแล้วเนี่ย อ่ะอ่ะ อย่าไปสนใจพี่น้องคู่นี้เลยนะ แสนดีอยากทานไก่ทอดก็ทานให้เต็มที่ ใครห้าม เดี๋ยวแม่จะดุให้ น้องดีมก็เหมือนกัน ไม่ต้องเกรงใจ ทานเลยลูก คุณผู้หญิงเอ่ยแทรกขึ้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เด็กหนุ่มสาวอย่างดีมและแสนดี เอ่ยขอบคุณ คุณผู้หญิงของบ้าน ก่อนลงมือจัดการกับข้าวตรงหน้า บรรยากาศภายในโต๊ะอาหาร ตลบอบอวลไปด้วยรอยยิ้ม และการพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แสนดีไม่เคยคิดมาก่อน ว่าการมาบ้านพี่กันครั้งนี้ จะทำให้เขารู้สึกเป็นคนโชคดีมากๆ ตั้งแต่ได้พบกับพี่กัน ก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา อยากขอบคุณเหลือเกิน ที่พี่กันรักเขา และพาเขามาพบกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นเช่นนี้ แสนดีหันไปยิ้มขอบคุณให้คุณยักษ์ตัวโต จนร่างสูง อดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นมายีหัวเขาอย่างเอ็นดู โดยไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องการกระทำของทั้งสองคน ภายหลังมื้อเที่ยง พิมพ์ก็ทำการยึดตัวแสนดีให้ออกไปนั่งเล่นที่สวนหลังบ้านพร้อมกับดีม แล้วไล่ให้พี่ชายอย่างกันออกไป แม้กันชวีจะฮึดฮัดอยู่บ้าง แต่ก็ไม่อยากทำตัวติดกับน้องจนเกินไป จึงจำใจปล่อยให้เด็กๆคุยกัน เพราะเอาเข้าจริงๆ ถ้าเขาพาน้องขึ้นไปห้องนอนอีกครั้ง คราวนี้เขาคงหยุดตัวเองไม่ได้แน่ๆ น้องแสนดี ครับพี่พิมพ์ หญิงสาวทำท่าเขินอายนิดหน่อย ก่อนเอ่ยปากถามเด็กหนุ่ม หลังจากไล่พี่ชายตัวเองออกไปแล้ว เออ คือพี่จะถามเรื่องพี่ชายเราน่ะ พี่พิมพ์จะถามเรื่องพี่โฟกเหรอครับ พี่โฟก ใช่พี่คนที่ไปรับแสนดี ที่มหาลัยวันก่อนใช่ไหม ใช่ครับ งั้นพี่ขอเข้าประเด็นเลยนะ พี่ชายของเรามีแฟนยัง แล้วคนที่ชอบล่ะ มีไหม อีกอย่างพี่เขาชอบผู้หญิงแบบไหนหรอ พิมพ์ถามรัวเร็ว แถมใบหน้าขาวนวลยังเริ่มขึ้นสีละเลื่อ อะ เออ คือ พี่โฟกยังไม่มีแฟนครับ แต่จะมีคนที่ชอบหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะพี่โฟกอยู่ที่อังกฤษเป็นหลัก เพิ่งกลับมาเลยไม่ได้ถาม ส่วนสเปคผู้หญิง อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ แสนดีตอบกลับพิมพ์ อย่างแบกรับแบกสู้ ไม่อยากจะบอกว่าความจริงแล้วพี่ชายของตัวเอง เพย์บอยมากแค่ไหน ควงสาวๆไม่ซ้ำหน้า ใจจริงก็อยากจะบอกพี่พิมพ์ว่าอย่ามาสนใจพี่ชายเขาเลย นั่นน่ะ ตัวอันตราย อีกอย่างเขาไม่อยากเชียร์ใครให้พี่ชาย นอกจากคนเพียงคนเดียว และคนคนนั้นก็คือเฮเลน แย่จัง ที่พี่ไม่รู้ว่าพี่ชายเราชอบผู้หญิงแบบไหน เดี๋ยวพี่ไปเอาของว่างมาเพิ่มดีกว่า เออ พี่พิมพ์ครับ แสนดีอยากได้อะไรเพิ่มไหม พิมพ์ที่เตรียมตัวหมุนเดินออกจากโต๊ะ หันมาถามแสนดี คือความจริงแล้วพี่โฟกอาจจะมีคนที่ชอบแล้วก็ได้ ขอโทษด้วยนะครับ พิมพ์ชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนเผยยิ้มให้แสนดีที่ทำท่าหูลู่หางตก หนักอกหนักใจ จะขอโทษพี่ทำไม เราไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ต้องทำท่าลำบากใจขนาดนั้น พี่แค่สนใจพี่ชายเรา แต่ถ้าพี่ชายของเรา มีคนที่ชอบอยู่แล้ว พี่ก็ไม่ยุ่งหรอกจ้ะ เดี๋ยวพี่ไปเอาขนมมาเพิ่มดีกว่า ส่วนเราก็นั่งคุยกับดีมไปก่อนแล้วกัน แสนดีถอนลมหายใจออกมา ดีนะ ที่พี่พิมพ์เป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆ คนสวยๆ น่ารักอย่างพี่พิมพ์ ไม่เหมาะกับซาตานอย่างพี่โฟกหรอก ลำบากใจน่าดูสินะ เสียงเล็กที่อยู่ข้างๆดังขึ้น ทำให้แสนดีหันไปมองอย่างงงๆ ดีมว่าอะไรหรอ ก็ที่นายต้องตอบพี่พิมพ์ไปแบบนั้นไง ดูพี่พิมพ์จะชอบพี่ชายนายมากเลยนะ เพราะตั้งแต่รู้จักกันมา พี่พิมพ์ไม่เคยสนใจผู้ชายคนไหนมากขนาดนี้มาก่อน แล้วทำไมนายถึงไม่อยากให้พี่พิมพ์รู้จักพี่ชายนายล่ะ น่ะ นี่เธอดูออกเหรอ ดีมยกยิ้มให้แสนดี มันก็ไม่มีเหตุผลอื่นที่นายต้องตอบกลับพี่พิมพ์อย่างนั้น พี่ชายเราไม่เหมาะกับคนดีๆแบบพี่พิมพ์หรอก พูดเหมือนพี่ชายนายเป็นคนไม่ดี ก็ประมาณนั้นแหละ แสนดีตอบกลับดีม ใจจริงเขาอยากจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ดี แต่ร้ายและโหดมากต่างหากเล่า ถ้ายังอยากเป็นนกที่สามารถโบยบินบนท้องฟ้าได้อย่างอิสระก็อย่าคิดเข้าใกล้พี่ชายของเขาเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะโดนตัดปีกและถูกขังไว้ในกรงตลอดกาล นายเนี่ยแปลกดีนะ ยังไงหรอ ก็จะมีใครบ้างล่ะที่บอกคนอื่นว่าพี่ชายตัวเองเป็นคนไม่ดี แสนดีไม่ตอบแต่เผยยิ้มให้ดีมแทน แสนดี ฉันถามได้ไหมว่านายกับพี่กันเนี่ยเป็นอะไรกันหรอ ดูสนิทกันจัง เออคือ แสนดีทำท่าลำบากใจที่จะบอกหญิงสาวข้างตัว ไม่ใช่ไม่อยากบอกนะ แต่เขากับดีมไม่ได้สนิทกัน ถึงขนาดจะเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง แล้วอีกอย่างเขาก็มั่นใจว่า ดีมดูออกว่าเขาเป็นอะไรกับพี่กัน แต่แค่ไม่รู้ว่าดีมถามเขาทำไม แถมแววตาของดีมก็ดูมีแววผิดหวังอยู่ในนั้นด้วย ไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูด ฉันขอโทษแล้วกัน ที่ถามเรื่องส่วนตัวนาย ฉันลืมไปว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำ งั้นฉันขอเป็นเพื่อนกับนายอีกคนได้ไหม ได้สิ ดีมยิ้มออกมาทันทีที่แสนดีตกลงรับปากทั้งยื่นมือถือมาตรงหน้าแสนดี อะไรหรอ ก็เป็นเพื่อนกันแล้ว ฉันขอไลน์กับเบอร์นายได้ไหม แสนดีร้องอ๋อขึ้นมา ก่อนรับมือถือจากดีม ไปกดเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ให้เพื่อนสาวคนใหม่ ก่อนส่งกลับให้หญิงสาว ทั้งฉีกยิ้มกว้างออกไป นายเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มเก่ง ดูไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์ใจ ใครบอกล่ะ คนเรามันต้องมีเรื่องไม่สบายใจด้วยกันทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่าเราจะแสดงออกมาหรือเก็บมันไว้ในใจ ดีมขมวดคิ้วอย่างแปลกใจให้กับคำตอบของแสนดี แล้วเวลาที่นายไม่สบายใจ นายทำยังไงหรอ อยากรู้หรอ แสนดีถามกลับ ทั้งยกมือขึ้นหนุนท้ายทอย พิงหลังลงบนเก้าอี้ แหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าก่อนพูดต่อ เวลาที่ไม่สบายใจ เราก็แค่เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า เพราะเวลาที่มองมันทำให้เรารู้สึกสบายใจ อีกอย่าง ท้องฟ้าไม่หนีเราไปไหน ไม่สบายใจเมื่อไหร่ ก็เงยหน้าขึ้นไปมอง ปล่อยให้ความคิดลอยไปตามแผ่นฟ้าอันเวิ้งว้าง เธอลองทำดูสิ ดีม นิ่งฟังที่แสนดีพูด ก่อนยกมือขึ้นหนุนท้ายทอย พิงหลังลงบนเก้าอี้ แล้วแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ปล่อยให้ความคิดและสิ่งที่รบกวนจิตใจในตอนนี้ ล่องลอยและหายไปกับแผ่นฟ้าอันกว้างใหญ่ เป็นไง รู้สึกดีไหม แสนดีหันไปพูดกับเพื่อนสาวคนใหม่ ก็ดีนะ เป็นครั้งแรกที่ฉันทำอะไรแบบนี้เลยล่ะ ดีมหันมามองแสนดีที่ยังคงฉีกยิ้มให้เธอ ใช่ไหมล่ะ ทำไมไม่เป็นฉันนะ ดีมพึมพำขึ้น เธอว่าอะไรนะ ไม่มีอะไรหรอก